ก็กราบสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็น้องๆ Resident นะคะที่เข้าร่วมประชุมทาง Zoom นะคะ ทางออนไลน์วันนี้นะคะ หัวข้อที่ได้รับมอบหมายในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง Liver nodule in cirrhotic patient ซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยๆนะคะ ในทางเวชปฏิบัติของเรา outline ที่จะพูดในวันนี้นะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ approach ถ้าเราเจอคนไข้ที่เป็นตับแข็งและมีก้อนในตับเนี่ยจะมีแนวทางในการวินิจฉัยโรคอย่างไรบ้าง แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเราจะวินิจฉัยมะเร็งตับยังไงบ้าง เพราะว่าเวลาที่เจอ liver nodule ในคนไข้ที่เป็น cirrhosis แล้วต้องคิดถึงว่าก้อนอันเนี้ยเป็นหรือไม่เป็นมะเร็งตับเป็นอย่างแรกนะคะ แล้วทำการ investigate โดย diagnosis จะเน้น สอง อย่างเรื่องของ radiologic imaging แล้วก็ biomarker ท้ายที่สุดก็คือ differential diagnosis ของ liver nodule ที่เราพบค่ะ ยกตัวอย่างจากเคสที่เจอคนไข้จริงก่อนนะคะ เป็นผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี underlying เป็น cirrhosis แล้วก็เป็นจากเรื่องของไวรัสตับอักเสบ B ก็ทำอัลตราซาวด์มาทุก หก เดือนเลยเพื่อทำการคัดกรองมะเร็งตับ ผลล่าสุดที่ทำอัลตราซาวด์มาคือเจอว่ามีก้อนขนาดประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ เป็น liver nodule เป็น hypoechoic lesion นะคะ เจาะ liver function test ออกมาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี platelet โอเค มี ไอ เอ็น อาร์ prolong นิดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง alpha fetoprotein ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ คำถามคือถ้าเราเจอคนไข้คนนี้เนี่ยจะมีวิธีการในการ management อย่างไรบ้าง เดี๋ยวลองอคิดดูในใจนะคะว่าจะตอบข้อไหน ข้อแรกคือ repeat ultrasound อีก สาม เดือนข้างหน้า หรือจะ proceed ไปทำ triple phase ซี ที หรือทำเป็น เอ็ม อาร์ ไอ นะคะที่ฉีด contrast contrast ก็มีให้เลือก สอง แบบ gadolinium หรือ Primovist แล้วก็อีก choice สุดท้ายก็คือการทำ liver biopsy นะคะ ลองเลือกในใจดูว่าจะเลือกข้อไหนนะคะ ทีนี้เมื่อกี้บอกว่าเคสเนี้ยเนี่ยมีการทำเขาเป็น cirrhosis นะคะแล้วก็มีการทำอัลตราซาวด์ก็ขอย้อนกลับมานิดนึงก่อนว่าในคนไข้ที่เป็นตับแข็งเนี่ยเวลาที่เราเจอแบบนี้อย่าลืมทำอุลตราซาวด์นะคะเพื่อคัดกรองมะเร็งตับทุก หก เดือนนะคะ ซึ่งใน ปีที่แล้วนะคะสมาคมโรคตับแห่งประเทศไทยก็ทำการออก guideline มานะคะเพื่อบอกว่าคนไข้กลุ่มไหนบ้างที่ต้องทำการคัดกรองมะเร็งตับนะคะ อันแรกสุดก็คือเป็นคนไข้ที่เป็นตับแข็งไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามนะคะ อันที่สองคือเป็นคนไข้ที่มีการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B ที่เป็นผู้ชายอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป หรือผู้หญิงอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป อันที่ สาม คือเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B ที่มี family history ที่เป็นญาติสายตรงเป็นเป็นมะเร็งตับนะคะ อันที่ สี่ คือเป็นคนไข้ไวรัสตับอักเสบ C เรื้อรังที่มี advanced fibrosis ทั้ง สี่ ข้อนี้ต้องทำการตรวจคัดกรองมะเร็งตับนะคะ และข้อสุดท้ายที่ถือเป็น optional ก็คือคนไข้ที่เป็น chronic hepatitis ที่มี advanced fibrosis ถ้าเจอคนไข้กลุ่มเหล่านี้ แนะนำว่าให้ทำการตรวจอัลตราซาวด์ร่วมกับการตรวจวัดระดับของ alpha fetoprotein ในเลือดทุก หกถึงสิบสอง เดือน ตาม guideline แนะนำว่าเป็นทุก หกถึงสิบสอง เดือน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ ขอให้ตรวจทุก หก เดือน เพราะจะเป็นช่วง interval ที่ทำให้เราสามารถตรวจเจอมะเร็งตับในระยะเริ่มต้นและสามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ สมมุติว่าเราทำอุลตราซาวด์คัดกรองมะเร็งตับในคนไข้ที่มีปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้แล้ว วันดีคืนดีเจอก้อนขึ้นมา เจอ liver nodule ขึ้นมา จะมี line ในการ approach หรือ management ต่ออย่างไร ให้ดูตามขนาดของก้อนเป็นหลัก ถ้าเกิดว่าก้อนมีขนาดไม่ถึง หนึ่ง เซน แนะนำว่าให้ทำการตรวจอัลตราซาวด์ซ้ำทุก สี่ เดือนก่อน ถ้าขนาดยัง stable อยู่ไม่เกิน หนึ่ง เซน ก็ให้ทำการตรวจแบบนี้จนครบ สิบสอง เดือน แล้วเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจปกติคือทุก หก เดือน แต่ว่าถ้าเกิดตรวจซ้ำแล้วก้อนมีขนาดโตขึ้น หรือครั้งแรกที่ตรวจเจอออกมาแล้วก้อนเกิน หนึ่ง เซนขึ้นไป แนะนำว่าให้ทำการตรวจ Imaging ที่เป็น Dynamic ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ต่อ โดยถ้าทำ Dynamic ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ แล้วเจอลักษณะที่เป็น Radiologic Hallmark ของ เอช ซี ซี ซึ่งประกอบด้วย สอง ข้อ คือมี arterial enhancement ร่วมกับมี washout ใน venous หรือ delay phase แบบนี้สามารถให้การวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับได้เลย แต่ถ้าเกิดเราทำ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ แล้ว ผลออกมายังไม่มีลักษณะที่เป็น typical radiologic finding แนะนำว่าให้ทำ imaging ซ้ำอีกหนึ่ง modality ที่ตอนแรกยังไม่ได้ทำ ถ้าเกิดว่ายังวินิจฉัยไม่ได้อาจจะเลือก สอง option ก็คือทำ liver biopsy เลย หรืออีกกรณีหนึ่งคือ repeat imaging ภายใน สามถึงหก เดือนไปก่อน กลับมาที่คนไข้ของเรานะคะ ที่เจอก้อนเกิน หนึ่ง เซนขึ้นไป ก้อนนี้ขนาด หนึ่ง เซน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำต่อก็คือต้องทำเป็น Dynamic ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ คำถามคือเราจะเลือก ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ดี นะคะ อันไหนจะมี diagnostic accuracy สูงกว่ากัน แล้วก็ถ้ากรณีที่เลือก เอ็ม อาร์ ไอ เราจะเลือก contrast ตัวไหนดี เพราะ contrast ของ เอ็ม อาร์ ไอ สำหรับ liver มี สอง แบบ คือเป็น conventional contrast ก็คือตัว gadolinium ที่เราใช้กับ เอ่อ เอ็ม อาร์ ไอ ตามปกติ เช่น เอ็ม อาร์ ไอ brain เราก็ใช้ตัวนี้ อีกอันนึงคือเป็น hepatocyte specific contrast agent นะคะ เอ่อเราจะมีเอ่อเราเราจะเลือกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวขอมาดู contrast ของ เอ็ม อาร์ ไอ สำหรับ liver ก่อน อย่างแรกก็คือตัวที่เป็น gadolinium ปกติ แบบนั้นเป็น conventional contrast ซึ่งเป็น extra cellular contrast นะคะ แบบนี้เนี่ยถ้าเราฉีดไปจะให้ภาพที่เป็น dynamic phase ก็คือเราจะได้ภาพที่เป็น arterial phase venous phase แล้วก็ delay phase นะคะใน ที วัน imaging ของตัว เอ็ม อาร์ ไอ ในกรณีที่เป็น hepatocyte specific contrast agent คุณสมบัติของ contrast agent แบบนี้จะมีเพิ่มเติมมานอกเหนือจากตัว conventional contrast คือนอกเหนือจากที่จะให้ภาพที่เป็น dynamic phase แล้วเนี่ยยังได้ภาพพิเศษออกมาเฟสหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่าเป็น hepatobiliary phase ด้วย สำหรับตัว hepatocyte specific contrast agent เนี่ยในเมืองไทยมีขายอยู่ สอง ยี่ห้อนะคะตัวแรกยี่ห้อแรกคือ Primovist ซึ่งก็คือตัว Gadoxetate นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Multihance ซึ่งคือตัว Gadobenate นะคะสองตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราฉีด contrast เข้าไปเนี่ยสองตัวนี้จะถูก uptake นะคะ โดย functioning hepatocyte หรือ normal hepatocyte ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะให้ภาพใน hepatobiliary phase ก็คือถ้าก้อนที่เราเห็นเนี่ยเป็น normal hepatocyte ก้อนนั้นจะสามารถ uptake Primovist ได้ แล้วก็จะเห็นภาพที่เป็นก้อนที่ขาวขึ้นใน hepatobiliary phase ในทางตรงข้ามถ้าก้อนนั้นประกอบด้วยเซลล์ที่เป็นผิดปกติ เป็น abnormal hepatocyte เช่น เป็น เอช ซี ซี เป็น metastasis หรือเป็น hepatic adenoma ก้อนเหล่านี้ก็จะไม่สามารถ uptake ตัว Primovist ได้ เพราะฉะนั้นก็จะให้ลักษณะที่เป็น hypodensity lesion นะคะ เป็น hypointensity lesion ในภาพที่เป็น hepatobiliary phase ที่ย้อนกลับมาว่าเราจะเลือก ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ดี ในกรณีที่เจอ liver nodule ที่เราสงสัยว่าเป็นมะเร็งตับ มีการทำ meta analysis ตีพิมพ์ในสองปีที่แล้วนะคะ ก็พบว่าในภาพรวม เอ็ม อาร์ ไอ มี sensitivity ที่ดีกว่า ซี ที ในการวินิจฉัยมะเร็งตับนะคะ โดยมี sensitivity ของ เอ็ม อาร์ ไอ อยู่ที่ แปดสิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ ซี ที มี sensitivity อยู่ที่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ความจำเพาะคือ specificity ไม่ค่อยต่างกันมากนัก แต่ accuracy ของ เอ็ม อาร์ ไอ ก็สูงกว่า ซี ที ในการวินิจฉัยมะเร็งตับ ถ้าเทียบเป็น head to head comparison ระหว่าง เอ็ม อาร์ ไอ ที่เป็น hepatocyte specific contrast agent เอ็ม อาร์ ไอ ที่เป็น gadolinium ปกติ แล้วก็ ซี ที with contrast จะเห็นได้ว่า เอ็ม อาร์ ไอ ที่เป็น hepatocyte specific มี sensitivity ที่ดีที่สุด แล้วก็ดีมากกว่า extracellular contrast agent ของ เอ็ม อาร์ และ ซี ที ที่ฉีด contrast โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าก้อนนั้นมีขนาดน้อยกว่า สอง เซน ตัวที่เป็น hepatocyte specific contrast agent จะมีความไวที่ดีกว่า ข้อมูลเหล่านี้ อันนี้เป็นราคานะคะ ให้ดูราคาของ เอ็ม อาร์ ไอ นิดหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น extracellular contrast เอ็ม อาร์ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท อันนี้เป็นราคาของโรงพยาบาลจุฬานะคะ ถ้าเป็น ซี ที with contrast จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท ถ้าเราเลือก contrast เป็น Primovist ราคาอยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาท แล้วก็ Multihance จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ตอนนี้ สอง ตัวนี้เนี่ยเบิกได้ทุกสิทธิ์แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็น Primovist เนี่ยจะมีคนไข้เนี่ยจะมีต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนเกินนะคะ อีก หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเป็น Multihance เนี่ยตัวนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนเกินที่คนไข้จะต้องเสียเพิ่มนอกเหนือจากสิทธิ์นะคะ ท่านข้อมูลตามที่แสดงให้ดูเนี่ยก็เป็นที่มาของ guideline นะคะ ก็เลยแนะนำว่าในกรณีที่เราเจอตรวจเจอ liver nodule เนี่ยที่ขนาดเล็กกว่า สอง เซนเนี่ยแนะนำว่าถ้าเราทำเป็น เอ็ม อาร์ ไอ ควรจะต้องเลือกเป็น hepatocyte specific contrast agent นะคะ เพื่อให้ความไวเนี่ยเยอะพอในการวินิจฉัยภาพ นั้นโดยสรุปเคสที่ยกตัวอย่างให้ดูคนไข้เป็น Hep B cirrhosis เจอ liver nodule หนึ่งเซนนั้น next step ที่ proceed ต่อก็คือการทำเป็น dynamic เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เลือกเป็น hepatocyte specific contrast agent คือตัว Primovist นะคะ นั้นอันถัดไปจะพูดถึงเรื่องของ radiologic finding นะคะของ เอช ซี ซี นะคะ สมมุติว่าอย่างเคสเมื่อกี้เราเลือกส่ง เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเนี่ยเราได้ผลมาเนี่ยเราจะแปลผลภาพยังไงได้บ้างนะคะ นั้น radiologic hallmark ของ เอช ซี ซี เนี่ยย้ำว่าจะต้องมี สอง ข้อก็คือมี enhancement ใน arterial phase และมี wash out ใน venous หรือ delay phase นะคะคำว่า arterial enhancement หมายความว่าก้อนเนี่ยขาวขึ้นเมื่อเทียบกับเนื้อตับส่วนอื่นที่อยู่โดยรอบใน arterial phase ส่วน wash out หมายความว่าก้อนตัวนี้ดำมากกว่าเนื้อตับส่วนอื่นที่อยู่โดยรอบนะคะใน venous หรือ delay phase ให้ดูตัวอย่างคนไข้ของจริงเป็นผู้ชายอายุประมาณ ห้าสิบ ปีนะคะ เป็น cirrhosis ก็ทำอัลตราซาวด์เจอก้อนแล้วก็มาทำ ซี ที ต่อนะคะอัลตราซาวด์เจอก้อนขนาดค่อนข้างใหญ่ ก็เลยเลือกเป็น ซี ที จะเห็นว่า non contrast ก็มองไม่ค่อยเห็นก้อนเท่าไหร่ แต่ว่า arterial phase เห็นชัดเจนว่ามีก้อนขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ใน venous phase กับ delay phase ก็เห็นว่ามี wash out ด้วยคือก้อนดำลง เมื่อเทียบกับเนื้อเนื้อตับส่วนอื่นที่อยู่โดยรอบ แล้วก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งที่ให้สังเกตด้วยนะคะ ก็คือเห็นว่ามีลักษณะขาวๆนะคะ enhancing อยู่โดยรอบๆเป็น rim enhancement แบบนี้คือเป็นแคปซูลนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่ช่วย suggest ว่าก้อนก้อนนี้น่าจะเป็นมะเร็งตับ อันนี้คือภาพที่เป็น typical finding ของ ซี ที นะคะ คราวนี้ถ้าเราส่ง เอ็ม อาร์ ไอ บ้าง ลักษณะภาพจะเห็นอย่างไรนะคะ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยจะมีหลาย phase นะคะ เวลาที่ได้ผลมาเนี่ยไม่ต้องตกใจ เวลาที่ดู เอ็ม อาร์ ไอ liver นะคะ ให้ดึงมา สอง รูปแรกก่อน ก็คือภาพที่เป็น ที ทู กับ ที วัน ก่อนนะคะ รู้ได้ยังไงว่าเป็น ที ทู นะคะ ที ทู ก็คือน้ำที่ก็คือตัว ซี เอส เอฟ เนี่ยจะเป็นสีขาว ที วัน ก็คือ fluid นะคะ ตรง ซี เอส เอฟ เนี่ยเป็นสีดำนะคะ นั้นถ้าเป็น เอช ซี ซี เนี่ยภาพที่ ที ทู จะเห็นก้อนเนี่ยเป็นก้อนสีขาวนะคะ ก็คือเป็น hyper intensity lesion ในขณะที่ ที วัน จะเห็นก้อนเป็นสีดำนะคะ เป็น hypo intensity lesion นะคะ นั้น ที ทู เห็นก้อนขาว ที วัน เห็นก้อนดำนะคะ หลังจากนั้นเราจะดูภาพที่เป็น dynamic phase ของ ที วัน นะคะ dynamic phase ก็คือ arterial venous แล้วก็ delay phase นั้นใน arterial ก็จะเห็นว่าก้อนขาวขึ้นนะคะ มี enhancement แล้วก็ venous กับ delay เห็นเป็นก้อนสีดำนะคะ ก็คือเป็น wash out นะคะ อันนี้คือลักษณะของ dynamic phase นะคะ แล้วก็อย่างคนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีลักษณะของ enhancing capsule นะคะ ตรงนี้ด้วยใน delay phase แล้วก็ใน venous phase ก็เห็นเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราเลือกการตรวจที่เป็น เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเราเลือก contrast ที่เป็น hepatocyte specific ก็จะได้ภาพเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง phase ก็คือเป็น hepatobiliary phase ซึ่งใน phase นี้เราจะดูว่าก้อนอันนี้ uptake ตัว contrast หรือเปล่านะคะ นั้นถ้าก้อนอันนี้ไม่ uptake contrast ก็จะเห็นเป็นก้อน hypodense ขึ้นมา ก็บ่งว่าก้อนนี้เนี่ยไม่ใช่ normal hepatocyte ในกรณีนี้ก็คือเป็น เอช ซี ซี ทีนี้อยากแนะนำเพิ่มเติมให้รู้จักกับวิธีการรายงานผลของภาพ ซี ที กับ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ อย่างเวลาที่เราตรวจคัดกรองเอ่อ ซี เอ breast มะเร็งเต้านมเนี่ย เราก็จะมีการทำแมมโมแกรมทำอัลตราซาวด์ breast แล้วเราก็จะรายงานผลออกมาเป็น BI-RADS criteria เพื่อบ่งว่า เอ๊ะ ก้อนที่เราเห็นเนี่ย หรือลักษณะ abnormal finding ที่เจอจากแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์เนี่ย มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมมากน้อยแค่ไหน ของ liver คือ เอช ซี ซี เช่นเดียวกันนะคะ ทางสมาคมรังสีวิทยาของอเมริกา ก็มีการทำ classification ของ liver nodule ออกมาเป็น LI-RADS criteria นะคะ ไล่ตั้งแต่ LI-RADS หนึ่ง จนไปถึง LI-RADS ห้า นะคะ เพื่อดูว่าก้อนก้อนนี้น่าจะเป็น benign หรือว่าน่าจะเป็น เอช ซี ซี หรือ malignant tumor โดย LI-RADS criteria การอ่านตรงนี้จะใช้ในกรณีที่คนไข้เป็นตับแข็ง หรือเป็นไวรัส B นะคะ หรือมีประวัติเคยเป็นมะเร็งตับมาก่อนนะคะ นั้นอันนี้เราจะอ่าน LI-RADS criteria คือเฉพาะในคนไข้กลุ่มเสี่ยงมะเร็งตับ LI-RADS criteria อันนี้จะบอก probability คือโอกาสที่ก้อนก้อนนี้จะเป็นตับแข็งเอาขอโทษจะเป็นมะเร็งตับว่ามากน้อยขนาดไหน การอ่าน LI-RADS criteria ใช้ลักษณะ finding ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเป็น arterial enhancement โดยย้ำว่าลักษณะของ enhancement ต้องเป็น non-rim หมายความว่าจะต้องไม่ใช่ enhance เฉพาะตรงขอบนะคะ อันที่สองเป็น wash out ใน venous หรือ delay phase โดยลักษณะ wash out ต้องเป็น non peripheral คือ wash out ตรงบริเวณตรงกลางๆ หรือเต็มก้อนเลย ไม่ใช่เฉพาะส่วนตรงขอบขอบ อันที่สามเห็นลักษณะของ capsule enhancing อันที่สี่คือมี threshold growth หมายความว่าก้อนโตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หก เดือน และลักษณะอันที่ ห้า ที่ใช้ในการจัด LI-RADS criteria คือขนาดของตัวก้อนนะคะ นั้นจะเอาลักษณะ ห้า ลักษณะทั้งหมดอันนี้มาประกอบกันเพื่อแยกตาม LI-RADS criteria ยกตัวอย่าง เช่น ถ้าเกิดก้อนเกิน สอง เซนขึ้นไป มี arterial enhancement และมีอย่างน้อย หนึ่ง ลักษณะใน สาม ลักษณะอันนี้ก็จัดเป็น LI-RADS ห้า ได้เลย ซึ่งถ้าเป็น LI-RADS ห้า ก็ถือว่าเป็น definite diagnosis ของ เอช ซี ซี สำหรับ LI-RADS สี่ ก็จะถือว่าเป็น probable เอช ซี ซี ยกตัวอย่าง เช่น ก้อนที่มีขนาดเกิน สอง เซนขึ้นไป มี arterial enhancement แต่ยังไม่มี หนึ่ง ลักษณะ คือยังไม่มีลักษณะใดเลยใน สาม ลักษณะอันนี้ อันนี้ก็จะจัดเป็น LI-RADS สี่ นะคะ ซึ่งถ้าเป็น LI-RADS สี่ คำแนะนำก็คือมีให้เลือก สอง ทาง อาจจะทำ liver biopsy ดูตำแหน่งของก้อนนั้นก็ได้ หรือจะทำ imaging อีกอันนึง เช่น ตอนแรกทำ ซี ที ก็เปลี่ยนไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ภายใน สาม เดือน กรณีที่เป็น LI-RADS สาม ถือเป็น intermediate probability ของการเป็น เอช ซี ซี ยกตัวอย่าง LI-RADS สาม ก็คือก้อนที่น้อยกว่า สอง เซนนะคะ แล้วก็ไม่มีfeature อันใดอันหนึ่งของ สาม ลักษณะนี้เลย แบบนี้จะเป็น LI-RADS สาม นะคะ LI-RADS สาม เนี่ยแนะนำว่าให้ทำ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ภายใน สามถึงหก เดือนอีกรอบหนึ่ง สำหรับ LI-RADS สองเนี่ยจะมีโอกาสเป็น benign มากกว่าเป็น malignant นะคะ LI-RADS หนึ่งนี่ถือเป็น definite benign เลย ในกรณีของ LI-RADS สามเนี่ยขอย้ำนิดนึงว่าจำเป็นต้องมีการตรวจติดตาม เพราะว่า LI-RADS สามเนี่ยจริงๆแล้ว หนึ่ง ใน สาม คือ malignancy และถ้าติดตามต่อไปภายใน สอง ปีจะมี เก้าเปอร์เซ็นต์ของ LI-RADS สาม ที่จะ turn เป็น LI-RADS ห้า เลย ยกตัวอย่างนะคะของ LI-RADS สอง กลับมาที่ LI-RADS สอง นะคะ LI-RADS สอง probability benign นะคะ probable benign ก็ตัวอย่างอย่างเช่นก้อนที่เป็น atypical hemangioma หรือว่าเป็น focal parenchymal abnormality เช่นเป็น fibrous tissue หรือว่าเป็นพวก abnormal perfusion นะคะ แบบนี้มีทางเลือกให้เลือก สอง ทางนะคะ อันที่หนึ่งก็คือทำ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ซ้ำภายใน หก เดือน หรือถ้ามั่นใจคือแนวโน้มคิดว่าไปทาง benign มากกว่า แบบนั้นทำ ultrasound surveillance ภายใน หก เดือนก็ได้เช่นเดียวกัน LI-RADS หนึ่งที่เป็น definite benign ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น cyst hemangioma หรือเป็นพวก abnormal perfusion เป็น vascular shunt หรือเป็น fat deposition นะคะ หรือเป็น fibrosis กับ scar แบบนี้ถ้าเป็น LI-RADS หนึ่งอ่านออกมาทำอัลตราซาวด์ทุก หก เดือนได้เลยนะคะ อันนั้นคือวิธีการวินิจฉัยมะเร็งตับจาก radiologic finding นะคะ ถามว่า biomarker ที่ใช้ในการวินิจฉัยมะเร็งตับมีไหมนะคะ ก็ปัจจุบันนะคะที่ใช้กันในทางคลินิก ก็ยังมี เอ เอฟ พี ตัวเดียวที่ถือเป็น main biomarker ซึ่งใช้ทั้งในการ surveillance และก็ diagnosis นะคะสำหรับการ surveillance เนี่ยขอย้ำว่า sensitivity เนี่ยที่เราจะตรวจพบเนี่ยจริงๆแล้ว เอ เอฟ พี เนี่ยมีความไวไม่ค่อยดีนักนะคะ คือมีความไวแค่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะในการ detect early เอช ซี ซี นะคะ ข้อมูลที่ทำในประเทศไทยทั้งที่จุฬาศิริราช แล้วก็ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยออกมาได้ใกล้เคียงกันเลยนะคะว่า sensitivity ในการ detection ของ early เอช ซี ซี เนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ย้ำว่าห้ามใช้ เอ เอฟ พี ตัวเดียว เป็นเครื่องมือในการวินิจฉัยหรือทำการ surveillance มะเร็งตับนะคะ จะต้องใช้คู่กับอัลตราซาวเสมอนะคะ แล้วก็กรณีที่เราตรวจ เอ เอฟ พี ออกมาในการ surveillance เนี่ย cut off ที่เราถือว่า positive ก็คือค่าที่เกิน ยี่สิบ ขึ้นไป เพราะนั้นถ้าเราเจอ เอ เอฟ พี เกิน ยี่สิบ ขึ้นไป อัลตราซาวอ่านมาไม่เจอก้อน ยังไงแนะนำว่ากรณีเช่นนี้ควรจะต้องไปทำ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ เพื่อ confirm นิดนึงว่ามีมะเร็งตับซ่อนอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอย่างบางครั้งกรณีที่เป็น infiltrative เอช ซี ซี หรือว่าคนไข้ที่อ้วนมากๆนะคะ หรือว่าเนื้อ background ของ liver เป็น fat เยอะๆ อาจจะทำให้เรามองไม่เห็นก้อน เอช ซี ซี ก็ได้จากอัลตราซาวด์ สำหรับ tumor marker อื่นๆ ที่ปัจจุบันเริ่มมีที่ใช้ก็มีอีก สอง ตัวคือ เอ เอฟ พี แอล ทรี กับ ดี ซี ที นะคะ อย่างบางสถาบันตอนนี้ เช่นที่จุฬาหรือที่ศิริราชก็มีการตรวจตัวนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิด combination ของ สอง ตัวนี้ร่วมกับ เอ เอฟ พี ก็ช่วยในการเพิ่มความไวในการวินิจฉัยหรือว่าการ surveillance เอช ซี ซี มากขึ้น สำหรับ differential diagnosis ของ liver nodule ที่เจอใน cirrhosis นอกเหนือจากที่พูดไปแล้วนะคะ อยากย้ำหนึ่งอันก็คือเรื่องของ intrahepatic cholangiocarcinoma เพราะว่าความเสี่ยงหรือปัจจัยเสี่ยงของการเกิด cholangiocarcinoma เนี่ยหลายอันเป็นอันเดียวกับปัจจัยเสี่ยงของการเกิดมะเร็งตับเลยนะคะ นั้นโดยสรุปเวลาที่เราเจอ liver nodule นะคะ ในคนไข้ที่เป็นตับแข็ง ให้คิดไว้ก่อนว่าก้อนก้อนนั้นเป็น เอช ซี ซี หรือเปล่า แล้วก็ต้องทำการ investigation นะเพื่อ proof ให้ได้ว่าตกลงเป็นหรือไม่เป็น ซึ่งการ investigation นั้นอาศัย diagnostic imaging ที่เป็น dynamic นะคะ ก็คือต้องมีการฉีด contrast จะเลือกใช้ ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ได้ ขึ้นอยู่กับขนาดของก้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าก้อนเนี่ยเกินน้อยกว่า สอง เซน แนะนำให้เลือกใช้เป็น เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ให้ทำให้เลือกฉีด contrast เป็น hepatocyte specific contrast นะคะ จะเลือก Primovist หรือ Multihance ก็ได้ การแปลผลใช้ LI-RADS Criteria LI-RADS Criteria นี้ช่วยในการบอกโอกาสว่าก้อนก้อนนั้นน่าจะเป็นมะเร็งตับมากน้อยแค่ไหน และช่วย suggest ว่าจะ management อย่างไรต่อ differential diagnosis ของก้อน เวลาที่เราเจอใน cirrhosis นอกจาก เอช ซี ซี แล้ว malignancy อีกอันที่ต้องคิดถึงด้วย คือเรื่องของมะเร็งท่อน้ำดี เพราะว่า cirrhosis นั้นเป็นปัจจัยเสี่ยงเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีได้ สิบห้า เท่านะคะ นอกเหนือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นไวรัส B C หรือแอลกอฮอล์ทั้ง สาม อันนี้ทำให้เกิดทั้งมะเร็งตับและ ซี ซี เอ ได้ด้วย สุดท้ายที่อยากจะฝากเอาไว้นะคะ ก็คือเรื่องของการคัดกรองมะเร็งตับ ถ้าเจอคนไข้ที่เป็นตับแข็งไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตาม คนไข้ที่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B ที่เป็นผู้ชายอายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไป ผู้หญิงอายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไป หรือมีญาติสายตรงเป็นมะเร็งตับ หรือเป็นไวรัส C ที่มี Advanced Fibrosis ไม่ว่าจะรักษาหายแล้ว หรือยังไม่ได้รับการรักษาก็ตาม ในคนไข้กลุ่มเหล่านี้ ควรจะต้องทำการคัดกรองเฝ้าระวังการเกิดมะเร็งตับ ด้วยการทำอัลตราซาวด์ร่วมกับการตรวจ เอ เอฟ พี ทุก หก เดือนนะคะ ใน เลคเชอร์อันนี้คิดว่าสำคัญที่สุดที่อยากจะฝากเอาไว้เป็น summary หน้านี้นะคะ เหตุผลเพราะว่า ที่โรงพยาบาลจุฬาเคยมีทำเคยทำการศึกษาแล้วเนี่ยพบว่าในคนไข้ที่มีความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งตับเนี่ยมีแค่ร้อยละยี่สิบสามเท่านั้นที่ได้รับการตรวจคัดกรองด้วยการทำอัลตราซาวด์ทุก หก เดือนนะคะ แล้วก็การทำอัลตราซาวด์ทุก หก เดือน มีข้อมูลชัดเจนแล้วว่าช่วยลดโอกาสที่คนไข้จะเสียชีวิตได้ เพราะว่าการ early detection ทำให้เราสามารถรักษาแบบ curative treatment ได้ แล้วก็ลดโอกาสการเสียชีวิตได้ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเรามีการศึกษาพบว่าปัจจัยที่ทำให้อัตราการตรวจคัดกรองและเฝ้าระวังมะเร็งตับเนี่ยต่ำในประเทศไทย เหตุผลหลักเป็นจากตัวแพทย์นะคะ เป็นจากตัวบุคลากรทางการแพทย์ว่าเรายังไม่มีความเข้าใจว่าคนไข้กลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยง และยังไม่ทราบว่าเครื่องมือที่ใช้ในการคัดกรองควรจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญสุดขอฝากหน้านี้เอาไว้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ามีคำถามก็สามารถส่งมาทางออนไลน์ หรือจะติดต่อมาทางอีเมลก็ได้ ขอบคุณมากค่ะ